สวัสดีค่ะ บุ๋มจุฑารัตน์หีบแก้วนะคะ ก็ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะคะ คอตตอนศิราพรอัครพินนะคะ แล้วก็โค้ชที่ คอยสอนงานนะคะ โค้ชแม่อ่าน โค้ชแม่พัด โค้ชพี่กิ่งนะคะ แล้วก็โค้ชในสปาหมีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะก็จะมา after นะคะ การเรียน CA LV2 นะคะ ก็เป็นการบ้าน Day 1 นะคะ ก็ จะมา after นะคะ จากการที่บุ๋มได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะคะ ก็ เป็นหนังสือที่ดีมากๆนะคะ เป็นหนังสือที่ทำให้เราป้อนโปรแกรมใหม่นะคะ ให้เรามีความคิด แบบคนที่เขาเรียกว่า ประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยขึ้นมานะคะ ก็ บุ๋มชอบนะคะ ตรงที่ เขาสอนนะคะว่าปัจจัยที่จะทำให้เราเนี่ยมีความ มีอิสรภาพทางการเงินนะคะ แล้วก็ความสำเร็จในด้านการเงินนะคะ ก็คือตัวเราเองนะคะ เป็นคนที่ จะต้องป้อนโปรแกรมใหม่ให้กับสมองของเรานะคะ แล้วก็ชอบตรง คำว่าถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงผลไม้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนแปลงที่รากนะคะ และถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ มองไม่เห็น โทษนะคะ เปลี่ยนแปลงสิ่งที่มองเห็นนะคะ เราจะต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ก็ บทที่บุ๋มชอบนะคะ ในเรื่อง ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นมันจะมีแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งนะคะ ทั้งหมด 17 บทเลยนะคะ ก็จริงๆอ่ะดีทุกๆบทนะคะ แต่ไอ้บทที่บุ๋มชอบนะคะ ก็จะเป็นบทที่ 15 นะคะ ก็ จะเป็นแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งนะคะ ที่ บอกว่าคนรวยนะคะ ก็ ทำงานหนักเพื่อตัวเองนะคะ แต่คนจนทำงานหนักเพื่อให้ได้เงินนะคะ ก็ตรงนี้นะคะบุ๋มชอบตรง คำที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วการร่ำรวยขึ้นมาค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำงานหนักเสมอไปนะคะ แต่ว่าเราจะหาวิธีการไหนนะคะ ที่จะทำให้เราไม่ต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินนะคะ ก็ ยกตัวอย่างเช่น คือ ความร่ำรวยอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำงานหนัก อย่างเช่นบางคนนะคะทำงานหนักเยี่ยงทาสเลยนะคะ ก็ หลายๆคนขยันทำงานตั้งแต่เด็กนะคะ หรือว่าทำ OT ตลอดนะคะ มีเวลาพักแค่ 2-3 ชั่วโมงนะคะ อย่างเช่น ตัวเองเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นคนหนึ่งที่ทำงานหนักมาโดยตลอดนะคะ แต่ว่าคือเราไม่เคยถูกสอนนะคะ ในเรื่องของการ ทำงานหนักแล้วเราจะต้องเก็บออมเพื่อที่จะทำให้มีรายได้งอกเงยขึ้นมานะคะ แตกต่างจากบางคนนะคะคนรวยบางคนนะคะทำไมเขาถึง มีเวลามีอิสรภาพ ที่จะไปอยู่คลับหรูๆนะคะไปตีกอล์ฟนะคะซึ่งตรงนั้นนะคะเขาใช้เงินนะคะในการหาเงินนะคะก็ ในบทนี้นะคะเขาก็จะบอกนะคะว่า พอคนรวยเนี่ยเขาจะมีวิธีการจัดการกับเงินนะคะที่เราไม่ต้องทำงานหนักนะคะก็ ทำงานอย่างชาญฉลาดนะคะก็คนรวยเนี่ยคือจะเข้าใจว่า คุณจะสามารถทำงาน หนักได้นะคะแต่ว่า ต้องให้ เงินนะคะ ทำงานแทนคุณได้นะคะก็ อย่าง ในบทนี้นะคะก็ทำยังไงก็ได้ค่ะมันจะมีหลายวิธีการนะคะที่เราจะสามารถสร้าง ความว่าเงินที่งอกเงยขึ้นมานะคะก็ มันจะมี3อย่างนะคะก็จะเป็นการเงินสร้างเงินนะคะก็จะเป็นการลงทุนในหุ้นพันธบัตรตั๋วการเงินการตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าธุรกิจสร้างเงินนะคะเป็นธุรกิจยกตัวอย่างเช่นธุรกิจเครือข่ายของเรานะคะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ได้ก้าวเข้ามาที่จะทำธุรกิจนี้แล้วนะคะแสดงว่าเราอาจจะเข้ามาแบบ ครึ่งทางของการที่เราจะสร้างเงินที่งอกเงยได้นะคะก็คือธุรกิจเครือข่ายเนี่ยจะเป็นรูปแบบหนึ่งนะคะที่น่าทึ่งมากๆนะคะโดยที่เราอาจจะลงทุน น้อยมากๆอย่างเช่นบริษัท Legacy ของเรานะคะถ้าเราเข้ามา ด้วย mindset ของเราแล้วก็ด้วยเงินสมัครแค่500บาทนะคะสามารถสร้างเงินแสนเงินล้านได้นะคะถ้าเราตั้งใจและเริ่มที่จะทำมันณวันนี้นะคะแล้วก็ สิ่งที่เป็นปัญหานะคะในการสร้างรายได้งอกเงยนะคะก็เรานะคะหลายๆคนจะถูกตั้งโปรแกรมนะคะว่าให้เราทำงานหนักนะคะทำงานเพื่อเงินนะคะก็ อย่าง ไม่มีที่ไหนนะคะที่จะมาสอนนะคะว่า ไม่มีโรงเรียนไหนนะคะที่จะมาสอนให้เรานะคะสร้างเงินงอกเงยนะคะมีแต่สอนวิธีการที่แบบเรียนจบมาแล้วเราจะต้องทำงานเท่าไรได้ชั่วโมงละกี่บาทอะไรประมาณนี้นะคะก็มันจะมี เรื่องเล่านะคะในบทนี้นะคะที่ จึ๊กกับตัวเองนะคะก็คือ เขาบอกว่าเป็นเรื่องของนาตาลีค่ะ นาตาลีนะคะ มีพ่อแม่นะคะที่เขาแบบ ตระหนี่ขี้เหนียวมากๆเลยนะคะ ก็ใช้รถคันเก่าๆนะคะ ไปรับเขาที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาจะภาวนาทุกๆครั้งนะคะ ว่าไม่ให้เพื่อนเห็นนะ ไม่ให้เพื่อนเห็นนะ แบบเวลาที่เขาขึ้นรถลงรถของพ่อแม่นะคะ แล้วก็เวลาที่พานาตาลีไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พ่อแม่ก็จะไม่เคยพักที่โรงแรมหรูๆเลยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็ทำให้นาตาลีนะคะ เติบโตขึ้นมานะคะ โดยความที่เขามีความคิดป้อนในสมองของตัวเองว่าเขาจะไม่เป็นแบบพ่อแม่นะคะ ก็คือ เขาจะไม่เอานิสัยความตระหนี่ตรงนั้นมาใช้นะคะ แต่กลับกลายเป็นการทำร้ายนาตาลีเหมือนกันนะคะ ตรงนั้น ตรงที่นาตาลีโตขึ้นมานะคะ เขาจะใช้แต่ของแพงๆค่ะ ทำงานหาเงิน แล้วก็ใช้เงินโดยความฟุ่มเฟือยนะคะ กดบัตรเครดิตนะคะ คือ ใช้เงินมากกว่ารายได้ที่มีนะคะ ก็เลยทำให้ คือตรงเนี้ยค่ะ เป็นการที่ บำบัดความสุขชั่วคราวอะค่ะ ซึ่งเป็นการสร้างนิสัยที่ไม่ดีนะคะ ก็พอบุ๋มอ่านเรื่องนี้นะคะ ตอนแรก กำลังนั่งกด จะซื้อเสื้อผ้านะคะ เราก็เลยมานั่งฉุกคิด แล้วก็ รู้เลยค่ะว่า คือ ถ้าเราใช้เงินตรงนี้ก็คือเป็นการบำบัดความสุขแค่ชั่วคราวค่ะ ทำไมเราไม่เอาเงินตรงนี้นะคะ ที่เราจะซื้อของฟุ่มเฟือยนะคะ เก็บในบัญชีเพื่ออิสรภาพทางการเงินนะคะ ก็ ในบทนี้เขาก็จะสอนนะคะว่าให้เราป้อนโปรแกรมใหม่ให้กับสมองของเรานะคะว่า เราจะต้อง เป็นคนที่ทำงานหนักชั่วคราวนะคะ เพื่อเก็บออมเงินและลงทุน ใน อะไรก็ได้นะคะ ที่ทำให้เงินเรางอกเงยขึ้นมานะคะ แล้วถ้าเงินเรางอกเงยขึ้นมานะคะ เราก็จะสามารถใช้ชีวิตนะคะ เป็นอิสรภาพนะคะ ก็คือถ้าเรามีเงินมากกว่า มีรายได้มากกว่ารายจ่ายนะคะ เราจะและสามารถทำให้เงินเนี่ย เขาเรียกได้ว่าใช้เงินหาเงินได้โดยที่เราไม่ต้องลงแรงนะคะ ตรงนี้ก็คือทำให้เราเจออิสรภาพทางการเงินนะคะ ก็ ไม่ใช่ว่าเราจะมีความสุขทางด้านวัตถุนะคะ ตอนนี้ก็คือป้อนความคิดให้กับตัวเองใหม่นะคะ ว่า ให้เรากำจัดความสุขทางด้านวัตถุออกไปนะคะ แต่ป้อน ข้อมูลใหม่เข้ามาก็คือ อิสรภาพทางการเงินนะคะ ก็ในบทนี้ก็คือจึกกับตัวเองนะคะ ว่าจะต้องเป็นคนที่ หาเงินนะคะ แต่ด้วยวิธีการไหน ที่กล่าวมานะคะ ก็คือหาเงิน ยังไงที่เราไม่ เขาเรียกว่า ไม่ต้องทำงานหนักอะค่ะ ก็ เราบุ๋มเจอแล้วนะคะ ก็คือทำงานเครือข่ายนะคะ เจอ Legacy นะคะ ที่จะพาเป็นเครื่องมือนะคะ ที่จะพาเราไปสู่อิสรภาพทางการเงินนะคะ แล้วก็เราพยายามตั้งใจทำในวันนี้นะคะ เพื่อที่จะมีเงินเก็บนะคะ แล้วก็เพื่อที่เราจะสามารถให้เงินนะคะ หาเงินให้เราได้โดยที่เรา ไม่ต้องลงแรง แล้วก็เราสามารถใช้ชีวิตมีความสุขในแบบที่เราเป็นนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ถึงเรียกว่าอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็ในหนังสือเล่มนี้นะคะ บุ๋มชอบมากๆตรง บทสรุปเลยนะคะ ก็คือเขาจะบอกว่าให้เราป้อนข้อมูลใหม่ ป้อนโปรแกรมใหม่นะคะ ว่าเราจะต้องเป็น สมองมนุษย์เงินล้านนะคะ เราต้องป้อนโปรแกรมใหม่ตั้งแต่ เด็กจนถึงณปัจจุบันนี้เรามีโปรแกรมอะไรในสมองนะคะ ให้เราแบบป้อนโปรแกรมใหม่เข้าไปค่ะ ว่าเราจะต้องเป็น สมองเงินล้านนะคะ ก็มีวิธีการมีการวางแผนในเรื่องของการใช้ เงินนะคะ ในการ หาเงินนะคะ แล้วก็มีความชาญฉลาดนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ เขาจะบอกวิธีการว่าให้เราอะ ขยันที่จะต้องแบบ ปฏิบัติตัว คือเราอ่านหนังสือเราอินพุตข้อมูลเข้าไปแล้วค่ะ แต่ว่าเราต้องเอาออกไปลงมือทำด้วยนะคะ แล้วก็เขาอยากให้เรากลับมาอ่านเล่มหนังสือเล่มนี้นะคะ ทุกๆเดือนเพื่อเป็นการ ป้อนข้อมูลใหม่ ในหลายๆเรื่องให้เราแบบจำให้ได้ค่ะ ว่าเราเป็นมนุษย์เงินล้านนะ เรามีการวางแผนในการใช้ชีวิตนะ เรามีการวางแผนในการใช้เงินนะ แล้วก็ ลองมาดูผลลัพธ์กันค่ะว่าอีก 2-3 ปีเราจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่หรือเปล่านะคะ ก็วันนี้นะคะดีมากๆค่ะเล่มนี้บุ๋มชอบนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่เปิดโอกาสที่ได้ให้หนังสือเล่มนี้มานะคะ แล้วก็บุ๋มจะเอาไปถ่ายทอดให้หลายๆคนได้ทราบในเรื่องดีๆที่เราได้รับรู้มานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ